พี่น้อง มื้อนี้โสรยาก็ได้ทอดแมงซอน ตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้นเนาะจ้า แล้วก็แกงบอนใส่กะทิ ใส่หมู ผักกับก็มีผักสลัด กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพบกับช่องแซ่บนัวครัวโสรยาอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้โสรยาสิพาพี่น้องมากินแกงบอน อันนี้โสรยาแกงใส่กะทิเด้อจ้า แกงบอนเนาะจ้า แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่แมงอีซอน แล้วก็กินกับข้าวปุ้นเนาะจ้า ผักกับเฮาก็มีผักสลัดจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ กับโสรยาเด้อจ้า พี่น้อง ทีเด็ดของเฮานี่ โสรยาได้แมงอีซอนมานำเนาะจ้า อันนี้โสรยาสิเอาใส่กับแกงบอนเนาะจ้า ใส่กับแกงบอน แถวบ้านโสรยาเขาแกงกันจั่งซี้เนาะจ้า คั่วแมงอีซอนทีหลัง แล้วก็ค่อยมาโรยใส่ทีหลังเนาะจ้า คลุกๆ ให้มันอมน้ำแหน่จักหน่อย แซ่บเลยบัดทีนี้ แต่แถวบ้านโสรยาส่วนมากเขาสิแกงแบบว่าบ่ได้ใส่กะทิเนาะจ้า มื้อนี้โสรยาคิดอยากแบบใส่กะทิเนาะจ้า ก็เลยจัดแบบนี้เลยจ้า ใส่หมูนำเนาะจ้า มา มาจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆ กับโสรยา มื้อนี้บรรยากาศฝนก็ตกอีกแล้วเด้อจ้า ก็เลยได้มานั่งกินในห้องเนาะจ้า บ่ได้พาพี่พาน้องออกไปชมบรรยากาศข้างนอก มันแฉะเนาะจ้า มา มาซิมก่อนเด้อจ้า ซดน้ำแกงบอนนี่แหละก่อน แซ่บ ก็สิออกมันๆ ของกะทิเนาะจ้า แล้วก็สิออกได้กลิ่นหอมของเครื่องเทศเนาะจ้า กลิ่นหอมของไอ้พริกแกงเนาะจ้า โสรยาใส่พริกแกงเผ็ด พี่น้อง ตำบักหุ่ง กิน แซ่บ ข้าวสวยฮ้อนๆ แกงบอนนี่ โสรยาก็มักอยู่เด้อจ้ะ ซดเอาเลย แซ่บ ผักสลัด แบบกรอบๆ เลยเนาะจ้ะ กินกับตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆ เลย แซ่บ จ้ำน้ำ แซ่บ แซ่บ แกงบอนก็แซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บเนาะจ้ะ มีแต่แนวแซ่บๆ เลยจ้ะ คำใหญ่ๆ เลยนะ คำตาสวด แซ่บ แกงบอน มะเขือเทศ แซ่บ ซดน้ำแกงบอน แซ่บ แซ่บ คำใหญ่ๆ เลยนะจ๊ะ แมงซอน ค่ะ ใส่หมู คำตาสวดเลยเนี่ย แมงซอนแบบเน้นๆ เลยจ้ะ นั่งในห้องก็สิฮ้อนๆ เป็นพิเศษเนาะจ้ะ เพราะว่าโสรยาปิดประตูปิดบานเกล็ดเนาะจ้ะ เพื่อสิว่าเซฟเสียง เสียงมันดังเนาะจ้ะ เซฟเสียง ย้านเสียงมันเข้ามาหลาย ก็เลยปิดประตูปิดบานเกล็ดไว้ มันก็เลยบ่มีอากาศเข้า มันก็เลยเฮ็ดให้ฮ้อน แกงบอนนี่โสรยาก็ใส่กะทิลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็ผัดแกงให้มันหอม พอมันเดือดๆ จักหน่อย โสรยาก็เอาหมูลงไปคั่วเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ไอ้ใบบักกูด ข่า ตะไคร้ลงไปนำ เพื่อให้มันเพิ่มความหอมมาอีกเนาะจ้ะ โสรยา มันเดือดจักหน่อยก็ใส่บอนลงไป บอนนี่โสรยาก็เอาไปลวกก่อนเด้อจ้ะ ลวกให้มันสุก ให้มันน้ำมันออกก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าบอนนี่มันสิดูดน้ำหลายเนาะจ้ะ แล้วก็เอามาแกงปรุงรสตามใจชอบเนาะจ้ะ กินเทิงข้าวปุ้น กินเทิงข้าว คำใหญ่ๆ แซ่บ ใส่แมงซอนลงไปนำ บางคนก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ ว่าแมงซอนมันหน้าตาจั่งใด นี่เด้อจ้ะ หน้าตาแมงซอน ถ้าไปหานี่ก็บ่ยากเนาะจ้ะ สิอยู่ในโคลน โคลนตม โคลนตม ส่วนมากสิอยู่ใต้ไอ้ เขาเอิ้นอิหยัง ที่มันอยู่ในน้ำ ในชลประทานน่ะจ้ะ จอก พวกจอก พวกอิหยังเนาะจ้ะ แซ่บ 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 คำใหญ่ๆ เลย แกงบอนก็แซ่บแซ่บ ฮ้อนจนเหงื่อไหลอะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้โสรยาก็อิ่มแล้วเนาะจ้า แกงบอนใส่หมู ใส่แมงจีซอนก็แซ่บแซ่บเนาะจ้า แล้วก็ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ เนาะจ้า ใส่น้ำปลาแดก ใส่ชูรส ใส่อันนี้ลงไปก็ได้กินแล้วเนาะจ้า ข้าวสวยฮ้อนๆ มื้อนี้กินข้าวก็ได้บ่หลายเนาะจ้า เพราะว่าโสรยากินข้าวปุ้นนำเนาะจ้า มันก็เลยอิ่ม สำหรับคลิปนี้ถ้าโสรยากินมูมมามหรือว่าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแหน่เด้อจ้า เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้โสรยาก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ